พี่ชัย พี่ชัย ต้องให้อาจารย์ติดกล้องอย่างอ่าเบตงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ ใช่ไหม
อ้วนมากแค่นี้อ๋อโอเคนั่งนั่นแหละ
นู่นนู่น thank you
มีชัย มีชัยไปไหนลูก
พี่หนิงอะแย่งลูกค้า แย่งลูกค้า
เป็นมากแล้วเป็นตั้งแต่เด็ก คือเราเป็นคนใช้อยู่ คนที่ใช้อยู่มันจะได้ได้ได้ หน้าแล้วเป็นแผลลายทุกคนแล้วเรียบร้อยแล้วก็เลยสร้างความได้ บางทีเราเป็นพยาบาลขนาดว่านั่ง นั่งให้มันก่อน
ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวเข้ามานะ กินนะ จานมือ
ที่นี่บอกว่าหนูไม่หิว เห็นไหมผม อยู่ดีลงไปนอนกับพื้น
เตรียมเข้าแล้วเนี่ยเล็กโชว์อยู่นี่
เขาหิวเลย
ใช่ร้อนมากข้างนอก
เอาเก้าอี้พลาสติกขึ้นมาสักสามสี่ตัวเลยนะเผื่อคนนั่งไม่ได้
ใช่หมูนั่งไม่ได้
จับหน่อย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 
เห็นหน้าหนูไหม
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ เดียวโอเค
นี่มาจะนั่งรอตรงนี้เราไปถ่ายรูป
มา
มานั่งตรงนี้
เดี๋ยวพี่ลงในกลุ่มนะพี่นะ
นั่งไม่ได้
เราเก้าอี้สี่
เก้าอี้สีมือ
ให้คนที่นั่งไม่ได้ให้ดีไม่ได้สถานที่เก้าอี้พลาสติก
อาจารย์
มีคนที่นั่งไม่ได้
เนี่ยสำหรับขาป้าตู่
เนี่ยอย่างคนที่เขานั่งไม่ได้เขาอยากนั่งเก้าอี้มาสามสี่ตัวพอไม่ต้อง
ได้ได้พี่ ไปเอาเก้าอี้ก่อนจ้ะ
ที่อาจารย์ทำมาอ๋อได้
แอดแอดแอดปัดขอเก้าอี้เอาเอาเอาเก้าอี้มาข้างบนใช่ไหมครับ โอเค
ข้างล่างหน่อยก็ได้
โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ
หนึ่งสองสาม
ลืมเอาอันนี้มาให้ดูเลยอ่ะ
หนึ่งสองสามครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณมากมากนะ
ครับ
สวยมาก อ๋อไลฟ์สดอยู่ เออตอนก็ลืมตั้งกล้องไลฟ์สด
ตัวไม่เหี่ยว อาจารย์หนูบอก
จำไม่ได้ผมก็เด็กที่ไหน
ปวดขา
เหมือนกันเลย
อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปกับเขาแล้ว
นั่งไม่ได้
อันนี้อันนี้นอกนอกเลยนะครับ
นี่อ่ะเดี๋ยวเอาเก้าอี้ให้อ่ะ ป้าป้ามีเยอะ
วี ไอ พี ซุปเปอร์พรีเมียม
นั่งเลย นั่งเลยจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขออภัยเด้ออย่าว่ากันเด้อ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครอย่าดราม่า
ไม่เดี๋ยวให้อาจารย์ยืนถ่ายรูปก็ได้
อยากให้อ่านคอมเมนต์เหรอ
มีมีมีคนคนเข้ามาช่องผมแล้วผมไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย
แล้วก็วีน
เครื่องเครื่องแล้วก็บอกเลิกติดตามแล้วก็แบบจะพูด เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยเล่า
คนเริ่มติดตามแล้วได้
เดี๋ยวค่อยเล่า
ได้เลย
ยืนได้ไม่เป็นไรนั่งเก้าอี้ก็ได้
หนี มานอนเฉยๆมา
ร้านร้านค้าเขารู้จักอาจารย์ด้วย
ร้านไหน
อย่าเข้านะหยุดเลย
บ้านวัดเนี่ยเหรอ
รอเขาแถวนั่งรอ
วี ไอ พี นะจ๊ะ หมี
มองหน้ามองหน่อยนิดนึงมองนิดหน่อยมองนิดหน่อย
เข้าได้
โอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนเลยแล้วไปเอารูปในกลุ่มเนาะ
มันมันอย่างนี้ทุกวัน ตั้งแต่เช้า
คุณตาเป็นข้างหลัง
มีไหม
ไอ้หมีเขาคนแบบ
มองด้วยนะครับมอง
ขอบคุณค่ะได้ไหมได้ไหม
โอ้สวยจังเลย
อุ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะ
ทำขายเหรอ อย่างนี้ตู้ละกี่บาทเนี่ย ถ้าขายอะนะมันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นคริสตัลหรือเป็นกระเบื้องเป็นแก้ว พระเนี่ยเป่าแก้วหรืออะไร
เป็นละมิก
เรซินเหรอ
สวัสดีครับ
คริสตัลเหรอ
สวัสดีครับ
น่าจะเป็นแก้ว
แก้วเป่า
แก้วเป่าแก้วเป่า
อันนี้ก็เป็นงานค่ะ
เป่าแก้ว
อุ้ยชอบของด้อมลุยอ่ะ
ด้อมดูเท่าไหร่ครับ
โอ้ยสวย นี่อะไรมังกร
โอ้
เอาแบงค์ร้อยไปหมดเลย
เรือสำเภา
ไม่มีเงินทอน
พันหนึ่งอ่ะแป๊บเดียวก็หมด
ใช่
น้องบิ๊ก
ยิ้มสยอง ฝันร้ายลงทาน
คนละฝั่งคนละฝั่ง
ฆาตกรงานบวช
แล้วเดี๋ยวไปเอารูปในกลุ่มเนาะ เอารูปให้
อันนี้โทรศัพท์
โอเคครับ
เดี๋ยวให้พี่หมีถ่ายก็ได้แล้วเดี๋ยวผมลงรูปให้
มาด้วยกัน
ให้พี่ถ่ายให้ก็ได้ นั่งชิดๆก็ได้ครับชิดๆหน่อยก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะฝากเคาะจอเคาะใจฝากกดติดตามด้วยนะครับ
หมี
แหลมจับจับหมีไว้จับหมี
มองกล้องนี่ครับ
เบียร์เบอร์
มองหมีนี่อย่ามองหมี
สวัสดีคุณเก๋
เรียบร้อยครับผม
จับหมี แหลมแหลมเอา
ไม่ได้เจอกันนานเลยคุณเก๋อะ
เบอร์กำลังเบอร์กำลังไลฟ์อาจารย์อยู่
ดูเบอร์มาใช่ไหมโอ้ยังอยู่ว่าหายไปหมดแล้วนะ
มาที่นี่แล้วก็ไปหอเสียรอบแล้วก็มา
สวยอะสวย
อ๋อเป็นสวีทโอ้โห
เก๋นะเนี่ยผมว่า เรือก็มีอ๋อเรือไม่มีไฟ
วางหลังตู้ได้
มีมี
พี่ฝากถือเลยสิฝากถือ
ตามเบอร์ถึงป่ะ
ได้
ตามเบอร์ถึงไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันต้อง
อาจารย์อยู่ผมขออนุญาต
อยู่แถวนี้ละจ้ะ
เอาวันไหนวางวางไปเลยวางทั้งหมดสามอันเลย
พี่พี่ติ๊กเนี่ยเขาไหว้ไหว้แม่อาจารย์ด้วยไหว้อาจารย์ด้วย
เอามา
ไอหมีมารับไหว้อ่ะไอหมีรับไหว้แม่อาจารย์เฉย
อ่า
ดูดิน้องหมีดูอีหมี
ลูกใกล้ลูก
ไปสารแนกับแม่เขาเฉย
ถ่ายรูปไป
ใช่ต้องวางหนึ่งตู้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ต้องดัน
เด้อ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 
อาจารย์
เอาเอาหนังสือฝั่งนี้ออกเลย ยกกรอบมันมีนาฬิกาอยู่ด้วยเออยกออกมา
แพรรี่กำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้ะ
ข้างล่างตู้ล่าง
แพรรี่กำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่จ้ะ
ที่ว่างอยู่วางไอ้ตรงนั้นไอ้กล่อง
หนึ่งสองสามครับ
อ่าฮะ ดูอาจารย์ออร่ามากค่ะทุกคน
โอเคไปเลยครับ
ดูบรรยากาศในบ้าน
ดันถ้วยดันดันถ้วยไปหลังสุดได้เลย นี่อาจารย์เบอร์มีเก้าอี้อยู่นี่นะเอาเก้าอี้ปีนได้
ดีเลยดีเลย
กล้องกล้องใครอะกล้องพี่อยู่ไหน กล้องพี่อยู่ไหน กล้องกล้องอยู่ไหน อ้าวเหรอ อ๋อกล้องผมก็ได้เดี๋ยวเอาในกลุ่มก็ได้
แล้วพี่จะมาได้เร็วขึ้นไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยวผมส่งให้พี่ป๊อก ดีไหม
แล้วมันต้องหันมาทางนี้ไหม
เอาเสียเหรอ
โอเคโอเค โอเค อืม โอเค จ้าพี่ จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ไม่ได้อะ
ปิดประตูให้อาจารย์หน่อย
อ่าโอเคหนึ่ง
มีสวัสดีค่ะ
มีขอขอโทษทีนะหนึ่งสองสามครับ โอเคครับ
อาจารย์ออร่ามากค่ะวันนี้ ออร่าสุดๆไปเลย
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับปิดประตูด้วยนะเอาต่อเลยต่อได้เลยต่อได้เลยครับคุณพี่
ต่อต่อใครคะ
นี่ครับรอนะครับ
หมีระวังลูก สวยนะคะ สวย
ฝากถือไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมไป
จ้า
เซฟฟี่
นั่งเลยนั่งเลย
เดี๋ยวผมส่งให้นะเดี๋ยวให้พี่ป๊อปก็ได้
เดี๋ยวไปอยู่ในกลุ่มอ่ะเดี๋ยวไปอยู่ในกลุ่มเอาไปดูในกลุ่มเอาหนึ่งสองสาม
จะตัดก่อน
เรียบร้อยครับผม
วัดวินเทจยัง
อ๋อนี่
โอเค เรียบร้อย
กายกรรมวจีกรรม
เชิญครับเชิญ
อ๋อไปทำงาน
จ้ามองกล้องจ้าหนึ่งสองสามโอเค
มีแขกไม่ได้รับเชิญ
พวกเราไม่ค่อยมีรูปถ่ายนั่งถือส่วนใหญ่จะยืน
เชิญครับพี่เชิญเลย
เชิญเลยเหรอ
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลยจะได้ไปหาท่า
ใครเปิดใครปิดประตูทำอะไร
ปิดแค่ประตูเอ่อเนี่ยเดียวพอครับ
เออนั้นเปิดไปเลย แล้วไอ้กล่องลังนั่นอะไรอ่ะ
น้ำพริกเที่ยวมาแจก
น้ำพริกค่ะอาจารย์
แจกครับอาจารย์
ก็แจกเลยสิใครมาก็แจกได้เลย
แล้วก็ต้องยกไว้ตรงนี้
แต่ก็เอาไว้ตรงเนี้ย
เดี๋ยวหาคนมาแจก
หาคนส่งให้อาจารย์ค่ะ
ได้ค่ะ
เราใจการมาให้
เออ
แล้วเอามาใบเดียวให้เป็นคิวเหรอ
มีอันเดียวอ่ะข้อมูลหนูไม่มีตังค์ซื้อ
อ๋อ แต่พูดซะเรากลับไปขายป่ะ
ไม่ได้ชอบของเก่าแต่หนูไม่รู้ว่ามันเก่าพอไหมใช่ไหม
ฟังแล้วสลดสังเวชแล้วเกินแล้วเอาตังค์เนี่ยมาซื้อเนี่ยอ๋อของเก่าผมไม่มีตังค์ซื้อ
ของเก่าถึงให้จอ
ไม่รับ
ไม่รับ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้สวยถึงกับ
นี่ไงถ่ายรูป
ทำแบบนี้นะ ไปที่ลูก
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
เอ้ยผมผมขอผมขอยืมขาตั้งกล้องก่อนได้ไหม
ได้
ไม่ไม่ไม่เอาไว้ลังเทียลังที่เหลือเข้าไปอ๋อไม่เกะกะ
จะเปลี่ยนได้
ได้ขาตั้งกล้องแล้ว
เราจะเอาเมลไม่รับคนอื่นเพิ่มแล้ว
แจกทำไมอ่ะ
อ่าจะได้ไม่ลายตาเนาะเห็นไหมเอาแล้วได้แล้วโอเค
ผมเนี่ยนะ
จับโบะ
อ๋อ
แล้วก็กล้องไหนกล้องถ่ายรูปกับกล้องโทรศัพท์อยู่ไหน
ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวไปลงในกลุ่มให้พี่อยู่ในกลุ่มไหมพี่อยู่ในกลุ่มไหม
ไม่
มามาครับ
ที่
มา
ได้แล้วก็สูงนะ หนึ่งไลฟ์สดมาไหนนะเมื่อวาน เออะไรอ่ะ
คนไหนคนไหนป่วนคนไหนป่วนวันนี้ขออนุญาตบล็อกนะ วันนี้ไม่ใจดีนะฮะวันนี้ไม่ใจดีนะครับวันนี้ไม่ป่วนนะ
แซวอ๋อที่ผมแซวใช่
ใครป่วนเลย
พี่ฟังไป เออจำได้แล้วจำได้แล้วเออ
แล้ว ปากกาทองให้อาจารย์ในตู้เออเปิดให้อาจารย์เลยเปิดตู้เนี้ยตู้ข้างหน้านั่นเลย
วันนี้ของวันเด้ออย่าป่วนกันนะวันนี้วันสงกรานต์ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่าได้มีกรรมต่อกันนะครับ เนาะผมไม่อยากผูกกรรมกับใครไม่อยากอาฆาตไม่อยากคิดร้ายใครนะที่จริงนะ
ก็ไม่ได้ ก็ต้องชอบเหรอ อ๋อ ตรงนั้นแหละ อันไหนก็ได้เอาสักอันหนึ่ง
ใครบอก
ปากกาทอง ไม่ใช่
ในกระเป๋าพี่ในกระเป๋าพี่แหลมในกระเป๋าพี่
เนี่ย อ๋ออยู่ในข้างเขียว
สายน้ำไม่ไหลกลับอ๋อสายน้ำไม่ไหลกลับ
แกะไว้ก็ได้เดียว
เอาที่นู่นก็โดนเหรอ
เข้ากัน นะตั้งสวัสดีค่ะ นะใครจะทานก๋วยเตี๋ยวเพิ่มมาเอาคูปองเพิ่มนะคะ นี่นี่นี่มุมถ่ายรูปนะคะมุมถ่ายรูป นะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอาจารย์เบียร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอาจารย์เบียร์นี่นั่งทานข้าวกันช่วงเช้านี้ก็มาถึงก็นั่งทานข้าวกันก่อนนะนั่งทานข้าวพักผ่อนตามอัธยาศัยวันนี้ไม่ได้มีพิธีกรรมอะไรไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรนะคะอาจารย์ก็ชักชวนให้มามาเที่ยว มาทานข้าวนะแล้วก็มานั่งพูดคุยเจอเจอกันแล้วก็มามุทิตาจิตแล้วแต่สะดวกเลยนะใครมาแล้วอยากกลับเลยก็ได้ใครอยากมานั่งเล่นพูดคุยสนทนาธรรมกับอาจารย์ก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้บริเวณ ที่บ้านอาจารย์เนาะก็ นี่เห็นไหม ให้นี่อันนี้พาชมสวนก่อนนะบริเวณบ้านอาจารย์นะคะ ก็มาถึงแล้วเนี่ยเราหาที่นั่งเล่นทานข้าวเสร็จมานั่งกินข้าวอุ้ยตายแล้วมะม่วงทุกคน นี่ จองแล้วนะคะ มีคนจอง
แต่ว่าต้องขออนุญาตอาจารย์ก่อนนะคะ
ใช่ ถ้าไม่ขออนุญาตขโมขโมยนะจ๊ะ
เดี๋ยวผิดศีลห้านะคะ
ถูกต้องค่ะ จะขโมยทันทีนะคะ
แค่มองไว้เฉยๆค่ะ
อ่าใช่ไหมเออเออ
เป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วง
พวงมะม่วงใช่ไหมคะ นี่เห็นไหม มีมะม่วงด้วยอ่าร่มรื่นค่ะ บ้านอาจารย์ร่มรื่นมากค่ะ มีที่นั่งที่นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยนะ
กล้องเราสวยจะตาย
เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตพาทุกท่านชมบรรยากาศ
มีต้นมัดเบอร์รี่ของอาจารย์
เน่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 ทุกทุกทุกคน
มีต้นมัดเบอร์รี่
ดิฉันพาทุกคนมาชม
ต้นยอก็มีมะพร้าวก็มา
ใครเคยเห็นโอ่งโบราณเนี่ยโอ่งบ้านอาจารย์โอ่งโบราณโคตรใหญ่อะโอ่งใบเนี้ย ถ้าบ้านนอกอะถึงจะมีนะ ส่วนใหญ่จะมีบ้านนอกบ้านดิฉันก็มีนะคะ ที่ลาดลีค่ะ สาวบ้านโอ่งย่อมมีอยู่แล้ว แต่แต่อาจารย์มี มีโอ่ง มีโอ่งโอ่งโบราณอันนี้โอ่งโบราณนะทุกคน เออสามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะ เพราะมันใหญ่มากนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะนี่ แอดพามาดูสวนบริเวณบ้านอาจารย์ก่อนเนาะความร่มรื่นนะคะใครอยากมานะมาได้เลยนะ เพราะว่าไม่ต้องลงทะเบียนก็ได้นะคะ ตอนนี้ไม่ต้องลงทะเบียนแล้ว เห็นไหม บ้านอาจารย์ร่มรื่นมากเลยค่ะ นี่ มีบริเวณนั่งพักทานอาหารเนาะ พี่พีเดินระวังนะคะ เดี๋ยว <laughs> หัวเราะเดี๋ยวโดนตี เดี๋ยวโดนตี มาแซวดิฉัน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะ นี่ บริเวณบ้านอาจารย์นะนี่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 มีมะละกอมะละกอ มะละกอต้นเล็กแต่มีมีมีลูกแล้ว โอ้โห มะละกอต้นนี้แบบสตอมากนะคะ มีลูกเร็ว ระวัง ระวัง ระวังอะไรอะระวังเดิน ไม่อันนี้นี่นี่ นี่นี่ให้ดูบริเวณบ้านนะ นี่หนุ่มๆมานั่งมานั่งคุยพูดคุยกันสนทนาธรรม ภาพวันนั้นโหเอาละโดนแซวแล้วเนี่ย บอกแล้วโดนแซวยันลูกบวชเนี่ย ใครมีลูกยังแซวอยู่ได้เลยนะเนี่ย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พามาวันนี้นะคะ เราอยู่ที่บ้านอาจารย์เบียร์นะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านอาจารย์เบียร์เนาะนี่
ในอ่างบัวเราไง
ใครมาแล้วก็นี่นั่งพักทานอาหารกันในบริเวณบ้านนะคะร่มรื่น บ้านอาจารย์มีต้นไม้เยอะนะคะ แล้วก็ ในเนื้อที่เอ่อประมาณ สามงานเนาะบ้านอาจารย์ประมาณสามงาน ถ้าจำไม่ผิดประมาณสามงานแล้วก็ นั่งได้สบายๆวันนี้นะคะ มีคนลงทะเบียนถึงเจ็ดร้อยห้าสิบคน โอ้แม่เจ้าดิฉัน จะรับรองไหวแม่อาจารย์บอกไหว แต่ว่าต้องไปมาไปมากันนะคะ ไม่ต้องนั่งแช่ ไม่ต้องนั่งแช่นะ ไม่ต้องนั่งแช่เดี๋ยวนั่งแช่แล้วแบบว่าไม่มีพื้นที่สวัสดีค่ะไลฟ์สดนะไลฟ์สดเนาะทักทายก่อนนะคะวันนี้นะคะมามาที่ไหน แนะนำตัวด้วยค่ะมาจากไหนกัน
มาบ้านอาจารย์ค่ะแอนผาค่ะ
อัน
มาจากมินบุรีค่ะ
มีนบุรีโหนี่ใกล้กันใกล้
ใกล้ๆมาจากปทุมธานีอยู่กันที่นครนายก
อ่าในปทุมนะคะ ที่ไหนจ๊ะปทุมธานีนะคะวันนี้ตั้งใจมาบ้านอาจารย์ใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะเลยค่ะ
โดยเฉพาะแล้วเคยไปปฏิบัติที่หมอเสงยังคะ
ไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกาค่ะ
อ๋อพฤศจิกาและที่บ้านที่นี่เคยมาครั้งแรกหรือมาบ่อยแล้วมาบ่อยอ๋อมาครั้งแรก
ใช่ค่ะ ครั้งแรกค่ะดูแต่ในไลฟ์อย่างเดียว
ดูแต่ในไลฟ์วันนี้ได้มาสัมผัสบ้านจริงแล้วเนาะร่มรื่นเนาะเห็นปะ
อากาศดี
ใช่นะทุกคนคะเดี๋ยวใครสะดวกนะวันนี้ทั้งวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยใครสะดวกก็มาได้เนาะมีอาหารให้ทานฟรีจ้ะ
บ้านอาจารย์ร่มรื่น
ร่มรื่นนะนี่เห็นไหมนี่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 มีศาลาพักใจด้วยนะศาลาน้อยศาลานี้อาจารย์สมัยก่อนนะแรกๆนะอาจารย์จะนั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้นะนี่ ศาลาน้อยนี่ อาจารย์จะนั่งภาวนาตรงนี้นะปฏิบัติธรรมตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นที่นั่งทานข้าวนั่งพักผ่อน สวัสดีค่ะมาจากไหนเอ่ย สายสามก็ไกลอยู่นะคะแต่ก็ใจนะคะเนี่ยมามาไกล แต่วันนี้เชื่อว่าต่างจังหวัดนะก็มากันเยอะนะคะ มากันเยอะแน่นอน สวัสดี